ค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ น้องเลมอนสวัสดีสิคะสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
หนูได้อะไรเนี่ยหนูหนูได้อะไรบอกแม่แม่ เอฟ ซี สิลูกได้อะไรวันนี้ ทำไมหนูหนูชอบ ถือผ้านี้จังเลย เป็นไรลูก เป็นไรครับ นี่คืออะไรของหนู นี่คืออะไร
ค่ะ ค่ะ
ไหนดูซิยกขึ้นมาสิครับ นี่คือผ้าอะไรครับ
ตะนัง
ผ้าเน่า เน่ามากเลยใช่ไหม <laughs> ผ้าเน่าของ น้องไดมอนด์ค่ะ นี่คือผ้าเน่าของน้องไดมอนด์ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง พังฟ้าใส family ด้วยนะคะ วันนี้พ่อควานก็เพิ่งมาค่ะ มาหาต้นกล้วย ให้ช้างค่ะ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคณะเกษตรนะคะ ให้ไปตัดต้นกล้วยมา เพราะว่าคุณหมออยากให้ กินต้นกล้วยค่ะ เพราะแม่ฟ้าใสไม่ค่อยกินน้ำค่ะ ก็เลย ให้กินต้นกล้วย เพื่อจะได้น้ำบ้างค่ะ พอควันใช้เวลาไปตัดสองชั่วโมงค่ะ ค่ะจะมา
พ่อแต่หนูอยากเอาอันใหญ่นะพ่อ หนูอยากเอาอันใหญ่กว่า
ก็อะไร
อ่าเดมอนช่วยพ่อสิลูก
พ่อ ก้อนนี้ไงพ่อก้อนนี้ไง พ่ออันนี้ไงพ่อ
ได้อะไร
ครับ
พ่อ
มันไม่มี มันไม่มี
มะม่วงไม่มีลูก
พ่อมันอยู่ พ่อมันไม่มีหรอพ่อ
ครับผม
เอาแล้วหนูซื้อตรงไหนอะพ่อ
มันไม่มี
แต่หนูหิวกินอ่ะ
กินเล็กๆไปก่อน
อะ
กินเล็กๆไปก่อน เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนค่อยกิน
เดี๋ยวพ่อไปหาอันใหญ่เหรอพ่อ
ครับ
มาถึงก็
แล้วถ้ามีเดี๋ยวพ่อ
กินใหญ่เลยนะคะ
พ่อให้หนูกินเหรอ แต่พ่อหิวไหมพ่อ
แม่ฟ้าใสชอบกินใบกล้วยค่ะ
แต่พ่อ
จะกินอาหารหลากหลายนะคะช่วงนี้แม่ฟ้าใสก็จะเบื่ออาหารกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยต้องหา
มองไม่เห็น
อาหารมาผสมผสานกันค่ะ หลายๆอย่าง
ครับพ่อ เอาอันนี้กัน อ๋อ
คุณหมอว่าการรักษาต้องใช้เวลาค่ะจะให้ร่างกายของแม่ฟ้าใสมาปกติเหมือนเดิม
เอาเนี่ย
ต้องใช้เวลานานมากค่ะ
ตัวเล็กคิ้วอ่ะ
วันนี้น้องรุ่งฟ้าค่ะ น้องรุ่งฟ้าเตะบอลเหนื่อยหลับไปสองรอบแล้วค่ะ ขอบคุณแม่แม่เอฟ
โอ้ยก็หนึ่ง
ซี ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจ และให้การช่วยเหลือส่งคะแนนมาให้ค่าอาหาร น้องรุ่งฟ้าแม่ฟ้าใสแล้วก็แม่แสนรักค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัว พังฟ้าใสแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอให้ท่านแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะคะให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ ก็หาซื้อกล้วยได้ไม่เยอะนะคะคุณหมอ ออกไปหาซื้อให้ค่ะ
ให้ตัวเองกินด้วย
กล้วยสุกไม่ค่อยมีค่ะจะได้กล้วยดิบมาแล้วก็ได้สับปะรดค่ะ ขอบคุณ ทุกๆท่านค่ะ ตามไปดูนะคะ นี่ค่ะ ได้มาแค่นี้นะคะวันนี้ ค่ะ คุณหมอบอกว่ากล้วยสุกไม่มีค่ะต้องลุกไปเอาตั้งแต่ตีห้า หมอเลยหาซื้อได้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ ช่วยส่งคะแนนมาให้ แม่พระใส น้องรุ่งฟ้าแล้วก็แม่แสนรักค่ะ ขอบคุณ ช่องน้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะคะที่ส่งคะแนนมาให้ค่ะ
นู่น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  ทีละอันนะลูกทีละอัน สะดุดก้อนหิน
แล้วก็
ทางนู้นอีก
อ๋อเอาไว้ตรงนั้นนะเดี๋ยวหนูเคยไป
นายก็ดูว่า
มองไม่เห็น
เห็นทำไมจะไม่เห็น
บริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัยค่ะ
กล้าทางนู้นกล้า
เป็นพื้นที่ใหญ่มากค่ะ
เอาหนู เอาหนู
อันนี้
ได้
เราอยู่ตรง คลินิกสุขภาพช้างและสัตว์ป่าค่ะ เราอยู่ที่อาคารคลินิกสุขภาพช้างและสัตว์ป่า
ออกไปข้างนอกวะ ออกไปข้างนอก
นี่ก็จะเป็นตะปูมอค่ะ เขาเรียกตะปูมอที่นี่นะคะ วันนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ เพราะว่า ตอนเช้าอากาศเย็นค่ะ แต่นี่สายแล้วก็อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ วันนี้คุณหมอก็จะมาดูหูให้ แม่ฟ้าใสค่ะ หูจากการแพ้ แพ้ยาค่ะ คุณหมอให้ยา ให้น้ำเกลือที่หู ก็จะแพ้ยาเพราะว่าต้องใช้เวลารักษา ให้น้ำเกลือกับยาใช้เวลารักษานานมากค่ะ
เอาเดือนนั้นเดี๋ยวบอก
ให้ของกิน
มันเละเหรอ ใช่ไหมพ่อ ใช่ไหม
ทำเละไม่ต้องตัดกินเลย เออเก่งมากเก่งมาก
น้องพ่อเอาไปทำไมนะพ่อ
น้องรุ่งฟ้าก็จะมีวิตามินซีนะคะ
พ่อยังไม่ได้ตัดเหรอ
น้องรุ่งฟ้าก็กินยาวิตามินซี คุณแม่ก็
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
กินยาบำรุง กินยาแบคทีเรียจุลินทรีย์ค่ะเพื่อไป
พ่อให้ตัดไปเลยเหรอ พ่อนี่ตัดเลยเหรอพ่อ
ยังยัง
ให้เพื่อไป ผลัดเซลล์ที่ ตายไปแล้วค่ะ เซลล์ในลำไส้นะคะ เพิ่มแบคทีเรีย เพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปที่ลำไส้ค่ะ
อืม อืม
สาเหตุที่แม่ฟ้าใสท้องอืดนะคะ
อืม
เป็นเพราะว่า อย่างหนึ่งก็แม่ฟ้าใสค่ะ ไม่ได้เดินนะคะ ช่วงโควิดค่ะ ก็ ก็ช่วงที่เดินก็ ไม่ไม่บ่อยค่ะ ต้องหยุดงานไม่ได้ทำงานนะคะ แม่ฟ้าใสก็ไม่ค่อยได้เดินค่ะ ก็ผูกไว้กับที่ค่ะ แล้วก็กินอ้อย กินหญ้าแห้งอะค่ะ แล้วก็กินน้ำน้อย เพราะว่าช่วงนั้นอากาศเย็นค่ะ กินน้ำน้อย แม่ฟ้าใสก็เลยท้องอืดค่ะ และมี กรดด้วยค่ะ ขอบคุณคุณหมอ
มาก
ที่ให้การดูแลเป็นอย่างดีค่ะ และรักษาลูกไอ้แม่ฟ้าใสจน สำเร็จค่ะ
มันไม่ใช่ได้หยุดนี้ก็หรอพ่อ มันใช่ได้หยุดนี้ก็หรอ พ่อมันลงได้ไหมพ่อถ้ามันใกล้จะหยุดเลย
ยัง ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อลงได้ไหมพ่อ
พ่อลงได้อยู่พอ ว่ายน้ำเป็นเนี่ย
หนูก็ว่ายน้ำเป็น
ยังไม่เป็น
หนูว่ายอย่างนี้หนูว่ายอย่างนี้พ่อ ว่ายตรงที่ว่ายตรงนั้นแหละพ่อ ว่ายตรงที่มีน้ำไปอู้พ่อหนู
ทำน้ำน้ำน้ำท่วมคออะไรในว่ายไม่เป็นเนี่ย
มันถึงคอเฉยๆมันมันก็แค่ถึงคอ ไม่ไม่ใช่ถึงคอหรอก มันแค่ถึงคอ ตรงนี้เอง แค่นี้จบ ถึงนี่เฉยๆแต่ถ้าน้ำมันมาน่ะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยว เขาพ่อจะไปไหน พ่อแต่หนูลงได้นิดเดียวเหรอพ่อ
ครับ
พ่อแต่ถ้าเป็นตรงนั้นเดี๋ยวพ่อ
นะ
แต่ถ้าเป็นตรงนั้นเดี๋ยวพ่อ ครับพ่อ
ทำได้
ลงได้แล้วตรงนั้นอ่ะ ไม่ได้หรอ เดินไปได้ไหมพ่อ เดินไปไหน
แต่มันสกปรกขยะมันเยอะ
พ่อ พ่อรู้ไหมว่า เราอยากไปว่ายน้ำ
เดมอนทำไมไม่เอากล้วยไปให้ แสนรักกินด้วยล่ะปล่อยหมดแล้วนั่น
ยัง ยังโอ้ยยังไม่หมดนู่นอยู่นู่น
ไม่
นู่น
ไม่เอากล้วยไปให้อ้อยที่ให้แสนรักกินเนี่ย
ไอ้ ช้างกินอ่ะมันหมดแล้วเอาต้นกล้วยไป ไป
ต้นกล้วย
ครับ
ไปต้นกล้วย
นี่แค่นั้นเดี๋ยวนี้
มีแสนรักอยู่นู่นค่ะ
ต้นเล็กๆต้นเล็ก แม่แดงไม่ไหวแล้วต้นใหญ่
เด็กไว้
นี่เอาตัวนี้
เอาต้นใหญ่ก็ได้
ไม่ไม่ เอาไปให้สนัก เอาอันนั้นมาจะเอาต้นเล็กมา เอาต้นเล็กมา
ตามต้นกล้วย ขอบคุณสำหรับการติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง แม่ฟ้าใส Family ขอบคุณทุกๆท่านค่ะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่ส่งคะแนนมาให้ แม่ฟ้าใสแม่แสนรักแล้วก็น้องรุ่งฟ้าค่ะ
พ่อพ่อตัวเล็กมันหิว
ฮะ
ตัวเล็กมันหิว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ
แม่ก็เอามาให้เหรอ
ไม่ชอบเอากันให้สาวเรา
ขอบคุณค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
คนเด็ก
สวัสดีค่ะ